สวัสดีกา ป้า
ป้าชื่ออะไรคะ
ป้าเชิญหัวยันม่านมากค่ะ
เป็นคนหมู่ตีเท่าไรคะ
หมู่ที่สามตำบลลำสิน
เป็นคนหมู่ ค่ะ
ที่นครินทร์จังหวัดปัตตานีค่ะ
ซึ่ง ป้า ป้าดูว่าเทศบาลกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะจัดงานวิ่งในวันที่แปดตุลาเนี่ยป้ามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ป้าเปลี่ยนมาตั้งเด็กหลงกงไม่ไม่ทุกปีนะ ว่าอันนี้เราไว้เลี้ยงนักวิ่งโจบปฟ้าโจมัน
อืม
ซึ่งการนั้นในบ่อนไม่ใกล้คนที่ตัดไปมันก็นายอ้ายจิกไปที่เทศบาลกันแต่ถึงที่บ้านก็เลี้ยง ลูกเงาะด้วย
อืม
มังคุดขันบ้านที่เขา
ค่ะซึ่งในวันวิ่งนี้ป้ามีการให้บริการหรือว่าต้อนรับนักวิ่งยังไงบ้าง
โอ้ตอนรับป้าก็ไปเยอะหยิกมามั่งไม่มั่งตั้งอันนี้บอกว่าถ้าใครเจ็บปุ่งเยอะไว้มาทางนี้เลยมาเยอะบ้านป้าตอนรับ <laughs> ซึ่งก็ก้าวมาหลายคนหนูก็มาเยอะกัน
อืมดีใจไหมที่ว่า
ดีใจมาก
ตำบลลำสินมีการจัดงานวิ่งแล้วก็วิ่งผ่านเส้นทางนี้
จบ ดีใจมากเลยค่ะจบ พอจบจบส่วนรวมมัน
ค่ะซึ่งอยากให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้อีกไหม
นี่นี่ไอ้ไอ้นี่ถูกถูกปีเลย
อืมมีความประทับใจในกิจกรรมครั้งนี้
ถ้าถ้า ถ้าว่าว่าคนบ้องเลยนี่มาโจมันคือผมมาจ้องตามคุณเลยเอ้ยลุกมา
อืม
ปลื้มใจเจ้าอ่ะ โจบไอ้ไอ้ทำแบบนี้คือวันเราได้มีความสามัคคีกันลูก
ค่ะเห็นในรูปแต่งชุดงามต้อนรับนักวิ่งเลย
ไม่ไม่รู้ว่าไม่เจ้าในใจใจแบบนั้นนะ
ค่ะ
พอใจมาแล้วโอ้เจ้าไอ้ยะไว้จังนี่นะ
อืม
ซึ่งจวนคนที่นอนมามาปักอะไรไปไปอยู่เพื่อนเลยนี่โอ้เด็กเขาไปโน่กันหมดนะ
ค่ะ ป้าเอียนในฐานะเป็นเจ้าของกิจการเรือนยิงจ้างโฮมสเตย์นะคะอยากให้ป้าเอียน
ค่ะ
พูดถึงที่มาก่อนที่จะเป็นเรือนยิงจ้างก่อนว่าแต่เดิมเนี่ยที่ตรงเนี้ยเป็นอะไรมาก่อนคะ
โอ้แต่แต่เดิมมันมันเป็นเดือนเก้าเลยอ่ะซึ่งบางเอิญพอเราทำหน้าไม่ได้นะไม่มีน้ำซึ่งก็เลยไม่ได้ทำหน้าซึ่งพออยู่อยู่กับป้านี่เป็นครอบครัวตัวอย่างของสมุนของสิ้นนะนะซึ่งป้าไปอยู่ในเครือข่ายขึ้นแต่ตรง ซึ่งเลยก็ก็ชวนไปอบรม ไว้ตำบลตะตีกันกันไม้ได้ที่ร่างในหมู่ร่ามเราน่ะหมู่หนึ่งที่เรา ซึ่งป้าก็เผยซึ่งก็เลยนั่นเนี่ยลูกบ่าวอ่ะ พูดเด็กว่าไหวเกยเหนือเดินข้าวไม่มีข้าวแล้วนะ ทำเป็นรุ่มตะตีดีว่าก็ไปอบรมมาแล้วนะ
ค่ะ
ซึ่งก็เลยมาตั้มเด็กปีตรงพนาโรยห้าสิบ แต่ได้ห้าสิบสามแต่ว่าจำไม่ติดแล้วนะ ซึ่งก็ตั้มมาโตโตแต่ก่อนนั้นก็คนมาพัก สัปดาห์นึงก็ ต้องต้องต้องกลางอะลูกแต่ก่อนนั้นแต่ว่าบัว ล่างๆมานี่ เรียกว่าไม่ประมาณประมาณ เขาเขาเขาหยุดไปจะพักนะซึ่งก็
ค่ะ
เราก็หยุดอยู่ตรงนี้หยุดเลยนอนมาอยู่ที่ปี ที่ปีก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะหล่ะนักศึกษามาพักก็ไม่เอา ก็มาเรียนรู้แต่ว่ามาทำแบบนี้นะไม่เอาเลยเนื้อสักบาท มามาตัดยางเลยเด็กมาตัดยางอะไล่คนแต่ไม่เอา ซึ่งก็มาเป็นหมามาปักเนียนตอนนั้นก็มาปักเนียนแต่ห้องแต่ก่อนนั้นก็ให้ โรยโรยเพชรทิพย์แต่ว่ากินอาหารกันนะนะ แต่ก่อนมันก็ไม่เป็นอะไรนะ ซึ่งแหละตอนนี้นะแต่ว่าก็ยีมาเที่ยวก็ ผมตอนนี้เราก็อยู่หมู่ที่สามตำบลลำสินอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดปัตตานี แล้วก็กวายการนั้นเอ็นคนสองร้อยนะแต่ว่ากินอาหารด้วยกันนั้น
ค่ะ
อันนี้
ซึ่งปักได้กี่คน
ปักได้แปดคนลูก แปดคนถ้าค่อยมาเป็นครอบครัวนะแต่ถ้ามาเป็นกันนะเพื่อนก็ได้แต่ถ้ามาครอบครัว เดี๋ยวเตะนะแต่ครอบครัวสองคนเราก็รับ <laughs> อันนี้ตีมาอยู่
เออ อยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือว่า แขกข้างนอก มาพักเรือนริม
โอ้ อยากเชิญชวนให้มาเลยแต่ว่า บริการอยู่แล้วตอนนี้แต่ว่าก็มา ปักมานอนก็ได้มาเที่ยวตำบลมันเย็นนะก็ตอนยินดีต้อนรับค่ะ
เบอร์โทรติดต่อทางไหนคะ
อ๋อติดต่อเบอร์ตู้ก้องก้องไปเองศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดสองสี่
ก็สามารถติดต่อป้าทางเบอร์นี้ได้นะคะใครจะมาพักก็ติดต่อป้าเยี่ยนได้
ได้ค่ะ ได้เออยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
เอออีกกินอะไรได้มาตามหมอเองก็ได้
ค่ะ
ซื้อซื้อกับข้าวได้มาตามหมอเองก็ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> จ้า
ค่ะ